สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูน้องๆเต้นกันนะครับ
รักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักละเลงเป็นละครที่สองใจคงเป็นไปไม่ได้ใช่แล้วเธอมันฉันนั่นเองอยู่ใกล้เธอได้ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงใจ เรานั้นมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเออเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรักรักรักไป ชูวับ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  ชูวับชูวับโอ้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 ชูวับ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 โอ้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 ฟังเพลงรักดังก้อง ห้องหัวใจ ให้ทุกวันไม่มีใครมาเทียบเปรียบเสียงสนอเกิดเพราะเราเฝ้าหลงรักไม่มีใครมาหัก ความรักเราได้ หากใคร ให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเรานั้นมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรักรักรักไป ชูวับชูวับร้องด้วยกันค่ะชูวับชูวับ ชูวับชูวับโอ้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 ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโอ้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 สโล ลา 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 ลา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  ลา ตามพี่ตุ้มเลยค่ะ One two three four ชูวับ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 โอ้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 ชูวับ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 โอ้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 ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโอ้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 ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโอ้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 
เป็นไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชมเห็นน้องทิมเมอร์ได้เต้นแล้ว สนุกสนานไหมครับ เจเจน้อง Tammy ก็เต้นด้วยนะครับ งานนี้เป็นงานของที่คริสตจักรจัดขึ้นนะครับ น้องทิมเมอร์กับน้อง Tammy ก็ร่วมสนุกสนานไปกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่างมีความสุขเต็มที่เลยนะครับ อีกสักครู่นะครับจะเป็นการแสดงเพลงพิเศษ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ครับขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องนะครับพบกับคลิปของน้องในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ
รักเธอหมดใจ